สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ โอ้ ขึ้นเขาเนาะก็ ขึ้นไปเอาหน่อไม้เนาะ หน่อไม้กกมาทำเป็นไม้ดองนะครับ เอฟ ซี ก็ ขึ้นกันสามคน อืมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี ทำหน่อไม้ก็ ไม่มาต่อย เสร็จแล้ว นี่ไอ้เจ้าหมู หมูน่ารักนะครับ เอฟ ซี หมูนี่ ครับ ก็ โอ้ยสวยเนาะตัวอ้วนนะครับ เอฟ ซี หมูแจ๋วเลย สุดยอดนะครับ เอฟ ซี หมูแคะนะครับ เอฟ ซี นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งสองตัว แยกออกจากกันนะครับ เอฟ ซี ไม่แยกไม่ได้เนาะ จน โอ้ย จนหลังกล่องหลังอานนะครับ เอฟ ซี มันอ้วนเนาะ มันสงสัยมันท้องแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะอืมคันคันโอ้ นี่ครับ น่ารักเนาะ เอฟ ซี นี่ตัวนี้นี่สงสัยมันท้องเนาะ ครับก็ วันนี้ก็ ขึ้นเขาแป๊บนึง ว่าชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงเนาะก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี มาถึงบ้านก็ทานข้าวเที่ยงเสร็จเนาะ ไปกันสามพี่น้องครับพี่ซีผม ช่างพงหมาปุ้ยเนาะสามคน นี่ครับ ก็ชมบรรยากาศเนาะ เลาะชมข้าวนะครับพี่ซี อยู่ที่นา เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ถือโทรศัพท์นะครับพี่ซีเสียงฟ้าร้องเนาะไม่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นเขาเลยนะครับ ไม่เอาไปเนาะ ไม่ได้ถือไป ลืมนะครับพี่ซีนี่ข้าวแปลงนี้นี่ อุ้ยน้ำก็เยอะเนาะ ข้าวแปลงนี้นี่เขียวสวยนะครับพี่ซีกว่าเพื่อนเลย หญ้าก็รกแล้วทีนี้ นี่แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่ซี หญ้าก็รกเนาะ อ่ะไม่เป็นไรเนาะปีนี้ ข้าวขึ้นแล้วนะครับพี่ซี ข้าวก็ ปีนี้ก็ ดูแล้ว ไม่เท่าปีที่แล้วเนาะ ก็ไม่แน่นะครับพี่ซีเดี๋ยวก็หว่านปุ๋ยเอา เม็ดเนาะบ้านผม รอ ดูฝนก่อน ฝนตกมาก็ เอาน้ำใส่เนาะ อัดน้ำใส่ไม่ให้หญ้าขึ้นสูงนะครับพี่ซี แปลงนี้นี่ดำกัน สามคนเสร็จ หนึ่งวันนะครับพี่ซี แล้วก็ แปลงนี้เนาะ สามคนดำ ก็เสร็จเรียบร้อยโอ้ย ข้าวเขียวสุดยอดปีนี้ บริเวณนี้โอ้ยังห่างเนาะตรงนี้ห่างนะครับพี่ซีข้าวตรงนี้ เพราะว่าจ้างเขามาดำด้วยเนาะโน่นบ้านหลังโน้นนะครับพี่ซี จ้างเขาดำช่วย เอาเลาะดูข้าวกัน วันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านเนาะวันนี้ ช่วงบ่ายนะครับพี่ซีเมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขาทั้งวันไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรนะครับพี่ซี ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยเนาะ ไม่ได้ขึ้นเขาลูกนี้นะครับพี่ซี ผมขึ้น โอ้อะไรเขียด ผมขึ้นเขาลูกโน้นเนาะลูกภูหลวงนะครับพี่ซี ขึ้นไปหาอยู่หากินเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับพี่ซี ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยเนาะ อ้าว หญ้าก็ขึ้นสูงแล้วหญ้าก็สวยข้าวก็งาม นี่แหละครับ สุดยอด ข้าวปีนี้ก็ ไม่รู้ว่า จะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ รอลุ้น ตอนเก็บเกี่ยวครับพี่ซี ปีที่แล้วนี่ได้ ร้อยกว่าร้อยกว่ากระสอบเนาะ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบนี่แหละ นี่ สุดยอดแล้วครับพี่ซี อันนี้ก็ เป็น ที่ไร่สวนมันสำปะหลังของยายเนาะ ปลูกแล้วก็พ่นยาเสร็จเรียบร้อยนี่บริเวณนี้นี่พ่นใส่แล้วครับพี่ซี มันขึ้นใหม่อีกเนาะ ยาก็ นี่เป็นปูตากมองนะครับพี่ซี มองไปด้านไหนก็ ป่าเขาต้นไม้ก็เริ่มเขียวสวย ดู ไปก็ ดู บรรยากาศชมบรรยากาศเนาะ ดูภูดูภูเขา แต่ละลูกนี่ครับพี่ซี โอ้ยเขียว ขึ้นไปจริงๆนะครับพี่ซีมันเป็น ป่ารกเนาะ น่ากลัวนะครับพี่ซี ต้องระวังเนาะ ไม่กลัวอะไรกลัวงูนะครับพี่ซี ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านมันยังมีเนาะอยู่ที่บนภูเขานี่มีเหมือนกันนะครับพี่ซี แต่ก็ ถ้าขึ้นเขาจริงๆ เอาน้องหมาไปด้วยนะครับพี่ซี มันจะได้ ไม่กลัวเนาะเพราะว่าน้องหมานี่ มันเอา มันมีมันถูกกินก็มันจะ อย่างว่าเนาะครับพี่ซี มันเก่งเนาะเรื่อง งูนี่น้องหมาผม อืมอะไรอะไร สงสัยกบ นี่ครับน้ำอยู่ที่สระ เต็ม โอ้ยต้นมะหวานนี้ต้นนี้เนาะ ต้นมะหวานนะครับพี่ซี กล้วยก็ยังไม่สุก อ่าวันนี้ก็ช่างพงก็ช่วง บ่ายสาม กว่าๆเนาะ ช่างพงก็ขึ้นไปกรีดยางแล้วนะครับพี่ซี ที่ภูหลวงเนาะ ขึ้นไปกรีดยางแม่มาต่อยก็ขึ้นไป รออยู่กรีดรออยู่ที่ไร่ภูกระปาดเนาะ ไปกับน้องไอเดีย ให้น้องไอเดียไป ไปคว่ำถ้วยเนาะ ถ้วยยางนะครับถ้วยที่กรีดยางเนาะ โอ้ยบรรยากาศ เอานี่ครับ มันจะเมื่อเช้านี้ครับพี่ซี ฝนตกอีกแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี เพราะว่าเหนื่อยเนาะตื่นขึ้นมาก็ เริ่ม ได้ยินเสียงฝนอยู่นะครับพี่ซีก็มันเหนื่อยเนาะลุกไม่ขึ้นเลยนะครับพี่ซี ทั้งตัวเลย เวลานั่งพักก็ แทบจะไม่มีเนาะ โอ้ นี่น้ำที่สระ น้องหมูก็ สงสัยท้องก็อีกไม่นานเนาะก็จะได้ มีน้องเนาะ ตัวเล็กๆนะครับพี่ซี มีลูก โอ้ย มาดูข้าวแปลงนี้เนาะ แปลงนี้ยาว แต่แปลงไม่เล็กแต่แปลงยาวแต่เล็กนะครับพี่ซี ก็ข้าวแปลงนี้ครับพี่ซีมันจะแตกกอกว่า แตก แหนงแตกกอออกเยอะเนาะจะได้ เยอะแล้วครับพี่ซี นี่ตรงนี้นี่เอา นั่งรถไถดำ มันจะห่างนะครับพี่ซี เพราะว่าตรงรอยรถไถนี่ มันดำยาก มันไม่มีดินให้ดำเนาะที่ดินที่ปักปักดำเนาะ มีแต่ก็มันแข็ง ก็เลยห่าง ตุ้งมาติ้งไปเลยนะครับพี่ซี นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับพี่ซี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ